ส่วนอีกหนึ่งเรื่องมา
อืม
เรามักจะเห็นนะ คนไทยเนี่ยอยากจะไปทำงานต่างประเทศ เนื่องจากเก็บเงินได้เป็นก้อนเลย
ใช่ อา
นะฮะแล้วก็ส่งเงินกลับมาบ้าน
ถูก
นะเรียกว่าคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นเนี่ยนะฮะแต่ครับท่านผู้ชมฮะที่ผ่านมาก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศแบบผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็ถูกการเอารัดเอาเปรียบมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งที่ผ่านมาเองนะฮะมีการหลอกลวงในรูปแบบใดบ้าง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็กรมการจัดหางานเนี่ยเขาเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานในประเด็นนี้กันก่อนเลยครับ
ค่ะ
ภาพรวมของ แรงงานไทยที่ ทำงานอยู่ในต่างประเทศตอนนี้นะครับ สามสิบหก ประเทศนะครับ มีแรงงานไทยทำงานในประเทศต่างๆอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น หกพัน คนประมาณนี้นะครับ ซึ่งแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศนะเป็นแรงงานที่ นำเงินกับ ประเทศปีประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะ ปัจจุบันรูปแบบการหลอกลวงแรงงานไทย จะใช้วิธีการทางสื่อโซเชียลนะครับ โดยเฉพาะหลอกใน Facebook เนี่ยถือว่าเป็นการหลอกที่ ค่อนข้างสูงในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี ภาพรูปภาพของสถานที่ทำงานในต่างประเทศที่ดึงดูดใจให้คนอยากจะไปหรือค่าจ้างที่ค่อนข้างสูงนะครับ นี่เป็นการหลอก และมีวิธีการอีกแบบหนึ่งก็คือจะ ใช้ คิว อาร์ Code ให้คนสแกนเข้าไปเพื่อ สมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มที่ หลอกแรงงานไทยนะครับ มีการให้ส่งบัตรประชาชน ส่ง หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แรงงานโฆษณาชวนเชื่อแบบเหมือนว่าได้ไปทำงานแน่นอนนะครับ ใช้เวลาไม่นานเอกสารน้อยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรืออาจจะเสียค่าใช้จ่าย ในเบื้องต้นน้อย แต่เขาไม่รู้คนงานไม่รู้ว่าเมื่อไปถึงแล้วเขาต้องเจอสภาพ ที่ไม่ตรงกับการโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มสายนายหน้าใน Facebook โดยใช้วิธีสื่อโซเชียลนะครับ ไปทำงานเช่นมีตำแหน่งหมอนวดอย่างเช่นที่ ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เงินเดือน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือ หนึ่งแสน บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เลย แต่พอไปแล้วนะคนงานต้องโดน ทำงานใช้หนี้ เขาเหมือนบอกไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ไปแล้วต้องทำงานใช้หนี้โดนยึดพาสปอร์ตนะครับ จะใช้หนี้หมด ก็เป็นล้านจึงสามารถเดินทางกลับประเทศได้ ตามที่เห็นข่าวทางสื่อต่างๆ ที่คนงานกลับมามาร้องทุกข์ ปีที่ผ่านมาเราได้ ดำเนินคดีกลุ่มขบวนการสายนายหน้านี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก คนนะ มีคนงานร้องทุกข์ประมาณ สี่ร้อย กว่าคนนะครับ ซึ่งมีค่าเสียหายประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท นะครับ แรงงานพอโดนหลอกโดนนายหน้าหรือกลุ่มมิจฉาชีพ เขาจะไปร้องทุกข์ที่ สถานีตำรวจนะครับ หรือที่ ดี เอส ไอ หรือที่ ตำรวจสืบสวนกลางนะครับในขอประชาสัมพันธ์เลยว่า ถ้ามีประเด็นของ ถูกหลอกไปทำงาน ในต่างประเทศขอให้มาร้องทุกข์ได้ที่กรมการจัดหางานนะครับที่กองทะเบียนและคุ้มครองคนทำงานได้เลยนะครับอยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนไทยที่เจอประเด็นปัญหาดังกล่าวนะครับถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศหรือโทรศัพท์ได้นะครับที่ หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานหรือที่หนึ่งหกเก้าสี่นะครับ
เนี่ยโดนหลอกแบบนี้น่าเห็นใจมากนะ
อืม
เพราะว่าเขาตั้งใจจะไปทำงานหาเงินน่ะ
ใช่ค่ะ ใช
เลี้ยงดูครอบครัว
่ บางคนก็เป็นเสาหลักด้วย
เออ แต่กลายว่าถูกหลอกเสียเงินเสียเวลาบางคนเนี่ยโอ้โหไปถึงนู่นนะโอ้โหไปถูกบังคับอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อืม จริง
เนาะอ่ะทีนี้ฮะท่านผู้ชมแล้วถ้าอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยดีกว่า ว่าจะมีช่องทางไหนบ้างฟังกันต่อเลยครับ
การไปทำงานในต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายมีห้าวิธีนะครับก็คือ ไปทำงานเดินทางโดย กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับสอง บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับสามเดินทางด้วยตนเองนะครับสี่ บริษัทในประเทศไทยนะครับพาลูกจ้างไปทำงานในต่างประเทศเขาอาจจะมีสาขาในต่างประเทศก็เอาคนงานเดินทางไปทำงาน และห้าบริษัทที่ ประสงค์จะเอาคนงาน จากประเทศไทยไปฝึกงานในต่างประเทศ ก็ได้เหมือนกันก็เป็นวิธีการห้าวิธีที่ถูกต้องนะครับนี่คือเป็นการเดินทางไปทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายห้าวิธีนะครับ
นี่นอกจากนี้นะท่านผู้ชมฮะการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายเนี่ยยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุน
ค่ะ อ๋อ
เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศได้ด้วย
ดี
ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะกองทุนนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับเชิญครับ
ค่ะ
กองทุน เพื่อช่วยเหลือคนทำงานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นภัยอันตรายอุบัติเหตุจากการทำงานในต่างประเทศก็จะมีเงินช่วยเหลือหรือประสบปัญหาตกทุกข์ได้ยากนะครับถ้าสมัครเป็นสมาชิกกองทุนก็จะได้เงินช่วยเหลือหรือ เสียชีวิตนะครับถ้าก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศสมัครเป็นสมาชิกกองทุนแล้วเนี่ยก่อนเดินทางเกิด โดนอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตก็มีเงินช่วยเหลือ สามหมื่น บาทนะครับแต่ถ้า ไปทำงานต่างประเทศแล้วนะครับเกิดทำงานแล้วเจอประสบปัญหา เสียแก่เสียชีวิตเลยหรือว่าอุบัติเหตุเสียแก่ชีวิตก็มีเงินให้กับทายาท สี่หมื่น บาทนะครับนี่วิธีการจ่ายเงินกองทุนก็มีอัตราเรทที่ไม่เท่ากันตั้งแต่สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทก็เป็นประเทศในโซนยุโรปหรืออเมริกาเหนือหรือเอเชียก็เป็นญี่ปุ่น เกาหลีไต้หวันนี่เสียค่าสมาชิกกองทุนห้าร้อยบาทแต่ถ้าสี่ร้อยบาทก็เป็นกลุ่ม อย่างเช่นเอเชียในโซนตะวันออกกลางหรือแม้ ฮ่องกง มาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยเสีย สี่ร้อย บาทนะครับนอกนั้นนอกเหนือจากประเทศผมกล่าวมาก็เป็นสามร้อยบาทหมดเลยนะครับก็ อยากจะฝากคนงานนะครับถ้าจะไปทำงานต่างประเทศนะครับซึ่งสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนได้สามแบบในการเดินทางที่ถูกต้องก็คือเดินทางด้วยตนเองนะครับบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งแล้วก็กรมเป็นผู้จัดส่งสมสมัครเป็นสมาชิกกองทุนได้เลยแล้วก็จะมีเงินคุ้มครองตามที่ผมกล่าวเมื่อต้นเมื่อกี้ครับก็ อยากให้คน คนไทยนะคนหรือคนงานที่ประสงค์ไปทำงานในต่างประเทศนะครับได้ศึกษาข้อมูล อย่างน้อยก็ ประเทศที่ตนเองอยากไปนะครับศึกษาลักษณะงานศึกษานายจ้างนะครับสำคัญก็คือเอ่อ ให้ดูว่า ถ้าเราไปผ่านบริษัทจัดหางานก็ดูว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องกับกรมการจัดหางานไหมนะครับเพราะบริษัทเหล่านี้เวลาประกาศหรือโฆษณาชักชวนคนงานไปทำงานผ่านบริษัทจัดหางานก็จะมีเลขที่ที่กรมอนุญาตหรือถ้าเป็นการเดินทางโดยกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งอันนี้ไม่มีปัญหาค่าใช้จ่าย ค่าหัวค่าใช้จ่ายอื่นไม่มียกเว้นค่าเดินทางค่าพาสปอร์ตค่าตั๋วเครื่องบินเหล่านี้เองนะครับหรือแม้กระทั่งการไปทำงานโดยด้วยตนเองเนี่ยนะครับขอให้รู้ข้อมูลนายจ้างต่างประเทศให้ชัดเจนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ กรมการจัดหางานนะครับหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดและที่สำคัญก็คือ เวลาดูข้อมูลหรือการโฆษณาชวนเชื่อจากกลุ่ม มิจฉาชีพนะครับหรือกลุ่มสายนายหน้าขอให้มีความระมัดระวังและก็ดูข้อมูลชัดเจนนะครับหากสงสัยก็ขอให้แจ้งมาที่หน่วยงานที่ผมแจ้งตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
อืมนี่ผมว่าใครที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะเริ่มต้นผมว่าเริ่มต้นจากการโทรไปก่อนเลย
ค่ะ อืม ใช
หนึ่ง่ห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางานนะหรือว่าถ้าไปดูเห็นโฆษณาในเฟซแล้วเขาอ้างอิงความน่าเชื่อถือนู่นนี่นะก่อนจ่ายเงินก่อนโอนเงินโทรไปีถามเขาก่อน
ค่ะ เช็กให้ด เออใช่
กรมการจัดหางาน
ค่ะ
เช็คเลยว่ามีบริษัทนี้ไหมตั้งอยู่ตรงนี้มีจริงหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะการเดินทาง หนึ่ง ครั้งมันอาจเปลี่ยนชีวิตเรา
แล้วเงินจ่ายไปอ่ะมันเอาคืนยากมาก
ใช่ จริง <chuckles>
เอ อ